เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเราจะมาทำตามกระแสกันเนาะ ไอ TikTok
ตามคนอื่น
ใช่ เขาทำอย่างเงี้ย
บี้ไปเลย
ป้าเขาให้ แค่หนึ่งถ้วยก่อนแค่หนึ่งคนก่อนเนาะ
หนึ่งคนก่อน
แข็ง
ครั้งเกิน
ดูดิคะ
เห็นคนอื่นเขาเอาไอติมจากอื่น นี่ไม่เอา นี่ขี้เกียจไปไม่อยากติดโควิด คนแข็งยังไงนี่
คนแข็งเวอร์วังอุ๊
บี้แล้ว
เอ๊ะอืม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  อืมคนแข็งมากค่ะทุกคน
บี้แหลมๆด้วย บางบาดนิ้ว
นะคะช้อนบาดนิ้ว เปื่อน
กินไปเลย สุดยอดเลย
อือ อืมอ่าอืออู้ อืม
กินเลย
อย่าพึ่งสิ
เฮ็ดแคทเลยอ่ะ
ว้ายมาแล้วน้อง
งั้นไม่จะกินด้วยเหรอ
ไปกินเลยนะ
กินเลย แล้วกดคนละคำ เป็นไง
อร่อยมันไอติมมาก็มีคนปกติถ้าเรากินอ่ะมันกินไอติมก่อนใช่ไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมากค่ะ
คลิปนี้สอนให้รู้ว่าไม่จำเป็นนั่งเป็นไอติมตามที่ เขาทำอย่างนั้นก็ได้ ไอติมจากรถไอติม
เอ้ยไม่ใช่ไอติมกับไอติมค่ะ
ไอติมเซเว่น
เซเว่น
แต่ที่ไอติมก็มีขาย มากินบ้างนี่อยากกินคนเดียวหมด
อร่อย
ได้กินปลายแล้ว
ฟังแทบหัก
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย